สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอูนำชัยเด้อครับ อูนำชัยกะสิพา FC ทางช่องมาตามแนวทางตัวเลขของเจ๊ฟองเบียร์เนาะครับ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2568 ครับ ก็เป็นบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเหมือนเดิมครับ มาแจ้งข่าวให้ FC ทางช่องเหมือนเดิมนะครับ แอดนันครับผม 16 มิถุนา 68 เนาะครับ มื้อวานผมเขียนผิดเด้อครับท่านผู้ชม ผมเบิ่งผิด วิ่งล่างเพิ่นเป็น 3 เนาะครับ เห็น FC ทางช่องคอมเมนต์มากันเยอะเลยครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาบอกเตือนผมครับ ผมก็ได้แก้ให้ FC ทางช่องแล้วเด้อครับ เขียนเป็นเลข 3 เรียบร้อยแล้วครับ เลขเพิ่นให้ 03 63 83 93 จั่งซี้เนาะครับ อูนำชัยเขียนเลข 5 วิ่งล่าง 5 เนาะครับ จั่งใดก็มื้อวานขอโทษขออภัย FC ทางช่องครับผม เอา มื้อนี้ผมมาแก้ข่าวเขียนใหม่ให้เรียบร้อย พร้อมกับเจ๊ฟองเบียร์เด้อครับ คลิปนี้พระเอกของเฮาก็เป็นเจ๊ฟองเบียร์ครับ อูนำชัยก็ต้องขอบคุณแม่ FC ใจดีครับ ที่ส่งแนวทางตัวเลขด่วนๆ มาให้ FC ทางช่องทุกท่านครับ ก็ขอบคุณเจ๊ฟองเบียร์ครับ ที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้ทุกท่านครับ ก็ขอให้มันหมานปังๆ นำกันเด้อครับ ในงวดวันที่ 16 มิถุนา หรือว่ามื้ออื่นเนาะครับ เลขออกวันจันทร์ ก็ให้โชคให้หมานนำกันเด้อครับผม คลิปนี้เจ๊ฟองเบียร์มาก่อนหวยออกเลยครับ มื้อวานลง ส.สนามบินน้ำใบม่วงไปคลิปที่ 4 เนาะครับ ก็ฝากติดตามแหน่เด้อครับ เพิ่นให้แนวทางตัวเลขวิ่งล่างสองตัว เน้นตัวหนึ่งครับ นี่แหละครับ สำหรับ FC มักเนาะครับ เลขวิ่งสองตัวเน้นตัวนี้เนาะครับ หรือว่าเลขวิ่งตัวเดียวครับ งบประหยัดงบทุนหน่อยจั่งซี้เนาะครับ นี่แหละครับ พอแม่นๆ ให้ FC ทางช่องทุกท่านเด้อครับผม เอาครับ เจ๊ฟองเบียร์กะ อูนำชัยกะตามมาตลอดเด้อครับ มีเข้ามีหลุด เป็นธรรมชาติของแนวทางตัวเลขครับ งวดบางหันกะจับคู่บ่เข้าเนาะครับ เอาตามกันต่อใหม่ครับ นี่แหละครับ ก็ให้กำลังแรงใจ FC กับเซียนทางช่องทุกท่านครับ นี่แหละครับ มาแก้ข่าวให้ทุกท่านพร้อมเด้อครับ สำหรับแอดนันเนาะครับ กะอูนำชัยก็ต้องเว้าให้ครบ 8 นาทีเนาะครับ เพื่อให้ครบกำหนดของคลิป YouTube เนาะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าอูนำชัยเว้านานเนาะครับ ผมกะบ่ได้อยากเว้านานดอกครับท่านผู้ชม ถ้าเอามาแส่เลขนานเกินไป กฎกะ เพิ่นกะสิเตือนเนาะครับใน YouTube คันเว้าบ่ถึง 8 นาที YouTube กะตัดเป็นช็อตเนาะครับ กะสิบ่ได้เงินครับผม กะทำเฮ็ดฟรีๆ ไปซื่อครับ นี่แหละครับ เอา ก็เข้าใจ FC ทางช่องทุกท่านแหละครับ ผมกะทำแนวทางตัวเลขจากเซียนต่างๆ เอามาแบ่งปันให้ทุกท่านทางช่องเด้อครับ นี่แหละครับ ก็รับแต่ คอมเมนต์ที่บอกสอนดีๆเข้ามาครับ คอมเมนต์ที่บ่ดีผมก็ขออนุญาตบ่ตอบเด้อครับผม นี่แหละครับ พัฒนาไปหน้าเรื่อยๆเนาะครับ รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาครับผม นี่แหละครับ ขอบคุณ FC ทางช่องทุกท่านเด้อครับ ที่เข้าใจอูนำชัยครับ เข้ามาบอกสอน กดไลค์กดแชร์ ผมก็สิปรับปรุงแก้ไขให้ละเอียดกว่านี้ขึ้นเรื่อยๆครับ นี่แหละครับ เมื่อวานก็ขนดินตั้งแต่บ่าย 1 จนฮอด 2 ทุ่มครับผม ก็ขนกับพ่อน้องพีแล้วก็พ่อเก่ามาเชียร์อูนำชัยแหละครับ สามคนครับผม อูนำชัยก็จัดจนแล้วเลยครับ คันบ่แล้วมื้อนี้ก็ได้ไปเฮ็ดต่อ ก็เลยอดสาเฮ็ดให้มันเรียบร้อยโลด จั่งได้หาแนวทางตัวเลขมื้ออื่นให้ FC ทางช่องเนาะครับ เพราะว่าเลขสิออกแล้วก็ยุ่งยากนิดนึงเนาะครับ ต้องเคลียร์ปัญหาให้แล้วก่อนเนาะครับ นี่แหละครับ เอา ผมก็สิพามาเบิ่งเจ๊ฟองเบียร์กับแอดนันเนาะครับ แก้ข่าวไปนำกันเนาะครับ นี่แหละครับ เจ๊ฟองเบียร์ครับผม 16 มิถุนา 68 ครับ นี่ครับท่านผู้ชม มาแล้วครับ แคปหน้าจอได้เลยครับผม สำหรับเจ๊ฟองเบียร์วิ่งบนล่าง 0 เม็ดเดียวครับ สองตัวบนล่าง 07 08 09 เน้นที่ 05 ครับผม สามตัวบน 706 906 เน้นที่ 350 ครับ นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขของเจ๊ฟองเบียร์ครับ เพิ่นกะเน้นให้บนเม็ดหนึ่ง แล้วก็บนล่างเม็ดหนึ่งครับผม นี่แหละครับ พิจารณาในการรับชมรับฟังเอานำกันเด้อครับ นี่แหละครับ แคปหน้าจอได้เลยครับผม ช่วงนี้ฟ้ากะสดใสแต่ว่าบ่มีแดดครับผม แปลกอยู่ครับ สงสัยก้อนเมฆเนาะครับ ไปบังตะเว็น ทางหน้าอูนำชัยกะบรรยากาศดีขนาดครับผม พุ้นนะครับ แต่ว่าบ่มีแดดครับมื้อนี้ครับ กะเย็นดีครับผม เมื่อคืนกะมีรินๆแหน่ครับ ทำให้พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ตกใจอยู่ครับ ย้านน้ำท่วมเข้าอีกครับ นี่แหละครับ ตามแนวทางตัวเลขไปพร้อม ถ่ายวิวบรรยากาศให้ทุกท่านพร้อมเนาะครับ กะสิหาวิวไปเรื่อยๆนี่แหละครับ ซึ่งไปเบิ่งวัดนำเนาะครับ ไปเที่ยวภูเขาแถวๆบ้านอูนำชัยแหละครับ นี่แหละครับ กะบอกผมสอนผมก็ได้ครับ เอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะครับ เดี๋ยวจะแก้ไขปรับปรุงให้เด้อครับผม นี่แหละครับ เอามาเบิ่งเจ๊ฟองเบียร์เนาะครับ ก่อนจะไปเบิ่งแอดนันแก้ข่าวครับผม เจ๊ฟองเบียร์ 16 มิถุนา 68 ครับ วิ่งบนล่าง 0 2 ตัวบนล่าง 07 08 09 05 ครับผม 3 ตัวบน 706 906 350 ครับ นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขของเจ๊ฟองเบียร์กะมีเพียงส่ำนี้เนาะครับ 2 ตัวบนล่างเน้นที่ 05 ครับ 3 ตัวบน 350 ครับผม นี่แหละครับ เอามาเบิ่งทางของแอดนันครับ แอดนันครับผม แอดนันเพิ่นกะ อูนำไชยตะกี้เขียนวิ่งล่าง 5 เนาะครับ 5 จั่งใดคือบ่มี 5 ติครับ ท่านผู้ชมคอมเมนต์มาครับ โอ้ อูนำไชยก็ขอโทษทุกท่านหลายๆ เลยครับผม นี่แหละครับ แก้ให้ใหม่แล้วครับ เป็นวิ่งล่าง 3 เนาะครับ อูนำไชยเว้ามื้อวานยังงงอยู่นะครับ เอ้า วิ่งล่าง 5 คือเป็น 3 เนาะบาดนี้ แท้ๆ เจ้าของเบิ่งผิดครับ เพราะว่ารีบลงให้ FC ทางช่องด่วนๆ เนาะครับ นี่แหละครับ เอาผิดพลาดแก้ไขปรับปรุงให้ FC ทางช่องเด้อครับ นี่แหละครับ เมื่อวานผมกะลงไปแล้วครับ ผิดแต่ว่าเลขวิ่งผมลงผิดพลาดเนาะครับ นี่แหละครับ เอาแคปหน้าจอกันได้เลยครับท่านผู้ชม สำหรับมารับชมรับฟังใหม่เนาะครับ พร้อมกับแก้ข่าวของเพิ่นพร้อมเนาะครับ นี่แหละครับ แอดนันครับผม งวดนี้ก็จัดมาตามเป้าเพิ่นเนาะครับ ปกติตัวเลขของเพิ่นให้แหละครับ วิ่งบน 4 วิ่งล่าง 3 จับคู่ให้นี่เนาะครับ เอา อูนำไชยกะแก้ข่าวให้ทุกท่านแล้วเนาะครับ มาเบิ่งเจ๊ฟองเบียร์ครับผม พระเอกของช่องเฮาเนาะครับ นี่แหละครับ วิ่งบนล่าง 0 2 ตัวบนล่างครับผม 07 05 09 นี่แหละครับ 3 ตัวบน 706 906 350 ครับ เอาแคปหน้าจอได้เลยครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็ต้องขอบคุณเจ๊ฟองเบียร์ แล้วก็แม่ FC ใจดี ที่นำข้อมูลแนวทางมาแบ่งปันให้ทุกท่านครับ ก็อวยพรให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงครับ สำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ